เส้นสีขาวๆที่พุ่งออกมาจากเครื่องบินคืออะไร มาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมอาจวรงค์ จันทมาศหรือป๋องแปงนะครับ เป็นนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้ผมลองอัดคลิปตอนกลางวันนะฮะ ดูว่าเอ๊ะมันจะสามารถอัดได้หรือไม่ ใครชอบไม่ชอบอย่างไรเมื่อเทียบกับตอนกลางคืนก็ คอมเมนต์กันบอกกันมาได้นะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงในครั้งถัดๆไปนะว่าเอ๊ะตอนกลางวันนี่มันดีไม่ดีอย่างไรมีเสียง noise มีเสียงนกอะไรแทรกเข้ามาหรือไม่อะไรตรงเนี้ยก็ถือเป็นการทดลองกันแล้วกันนะครับ วันนี้ฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่า เส้นสีขาวๆที่ อย่างตอนเด็กๆเนี่ยผมมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็เห็นเครื่องบินบินมา แล้วเราเห็นว่ามันเป็นเส้นสีขาวๆพุ่งออกมาเป็นทางเนี่ยแล้วสักพักมันก็จางหายไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับ บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะมันเป็นไอเสียของเครื่องบินหรือเปล่า หรือว่ามันเป็น สารพิษ หรือเป็นสารตกค้างอะไรที่เครื่องบินมันปล่อยทิ้งออกมาหรือเปล่านะ จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วไอ้เส้นสีขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่า contrail ซึ่ง คำว่า contrail เนี่ยย่อมาจากคำว่า condensation trail condensation ก็คือการควบแน่นนะก็อาจจะกล่าวได้ว่าคำว่า contrail ก็หมายถึงร่องรอยทางที่เกิดจากการควบแน่นนั่นเอง ฟังแบบนี้อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าจริงๆมันเข้าใจง่ายมากก็คือไอ้เส้นสีขาวๆเหล่านี้มันก็คือ หยดน้ำนะฮะเล็กๆที่มันกลั่นตัวหรือควบแน่นออกมาจนกระทั่งเราเห็นว่ามันเป็นเส้นสีขาวๆซึ่งมันก็เป็นหยดน้ำในลักษณะเดียวกับเมฆนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถแบ่ง contrail ได้เป็น2ประเภทนะประเภทแรกก็คือ contrail ที่เกิดจากไอพ่นซึ่งมันเกิดจากเครื่องบินเนี่ยเวลามันบินอยู่ที่ระดับความสูงสูงมากๆนะครับ อากาศเนี่ยมันก็จะมีความเย็นนะลองนึกภาพตอนเราขึ้นภูเขาสูงๆเนี่ยอากาศมันก็หนาวเครื่องบินนี่บินสูงขึ้นไปอีกอากาศมันก็จะเย็นขึ้นไปอีกทีนี้พอเครื่องบินเนี่ยขับเอาไอร้อนออกมาไอร้อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอากาศบริเวณนั้นเกิดการควบแน่นเป็นหยดแล้วก็เกิดเป็น contrail นะครับที่เราเห็นลองนึกภาพตอนเราอากาศหนาวๆก็แล้วกันหรือเราไปต่างประเทศหรือช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยนะครับเราหายใจออกมาอย่างนี้ร่างกายเราอุ่นใช่ไหมครับอากาศก็อุ่นพอหายใจออกมาเนี่ยอากาศที่อุ่นเนี่ยเจอกับอากาศเย็นมันก็จะควบแน่นเป็นหยดเราก็เลยเห็นเป็นไอขาวๆออกมาจากปากออกจากจมูกเราอย่างเนี้ยนะครับหลักการเดียวกันเลย ซึ่ง contrail ประเภทนี้เนี่ยแหละนะครับเป็น contrail ที่แบบเวลาเรามองขึ้นไปสูงๆนะครับเป็นเห็นเครื่องบินเป็นจุดเล็กๆแล้ววิ่งมาเนี่ยคือแบบนี้แหละนะเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันอยู่สูงมากๆอากาศมันก็เลยเย็นอย่างที่บอกนะครับ ทีนี้บางที contrail เนี่ย เราอาจจะสามารถเห็นจากเครื่องบินหลายๆลำนะมันวิ่งสวนกันไปสวนกันไปมาที่ระดับความสูงต่างกันแล้วเราก็เห็น contrail เนี่ยมันเป็นเส้นตัดกันไปกันมาเป็นเหมือนลายทางบนท้องฟ้าอะไรแบบนี้นะครับลองถ่ายรูปกันมาดูก็จะเห็นว่าสวยงามดีประเภทที่2ก็คือ contrail ที่เกิดจากหลักอากาศพลศาสตร์หรือ aerodynamic contrail ประเภทนี้เนี่ยนะครับเป็น contrail ที่เกิดเมื่ออากาศมีความชื้น ไปเจอกับความดันอากาศต่ำนะฮะหรือความกดอากาศต่ำพอความกดอากาศต่ำเนี่ยอุณหภูมิก็จะต่ำลงทำให้อากาศในขณะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถแบกรับไอน้ำเอาไว้ได้นะครับมันคือเรียกได้ว่ามันเกินไอน้ำเนี่ยมันเกินจุดอิ่มตัวมันก็ควบแน่นเป็นหยดออกมาให้เราเห็นเป็นคอนเทรลซึ่งไอคอนเทรลประเภทนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเห็นได้ง่ายมากเลยตอนที่อันนี้ผมเห็นบ่อยๆเลยนะครับตอนนั่งเครื่องบินแล้วเครื่องบินเนี่ยกำลังจะลงจอดแล้วเรามองไปที่ปีกเครื่องบินนะฮะมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วมองไปที่ปีกเครื่องบินจะเห็นว่าบริเวณเหนือปีกเครื่องบินที่มันโค้งๆเนี่ยนะครับบริเวณนั้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นๆแบบเป็นเส้นสีขาวๆเหมือนอากาศมันพุ่งออกมาเป็นควันแบบนั้นเลยเท่าที่ผมเคยเห็นนะแล้วมันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าอากาศขณะนั้นเนี่ยมันมีความชื้นนะครับอากาศมีความชื้นสูงแล้วก็ ความกดอากาศบริเวณเหนือปีกเครื่องบินตรงนั้นเนี่ยมันต่ำ แน่นอนนะครับว่าความกดอากาศหรือความดันอากาศเหนือปีกเครื่องบินเนี่ยมันต้องต่ำเพราะว่าลักษณะความโค้งของมันและมุมปะทะอะไรพวกนี้นะครับมันทำให้ความกดอากาศบริเวณเหนือปีกเครื่องบินเนี่ยมันต่ำอุณหภูมิมันก็ต่ำลงพออุณหภูมิต่ำลง อย่างที่บอกนะฮะอากาศเนี่ยมันแบกรับความชื้นไม่ไหวมันก็ควบเป็นสายเป็นเส้นคอนเทรลและเมื่อ มันผ่านไปถึงจุดหนึ่งนะครับมันอากาศมันก็เข้าสู่อุณหภูมิปกติมันก็หายไปอย่างรวดเร็วไอ้แบบนี้จะเห็นได้ บ่อยๆเลยตอนที่เครื่องบินเนี่ยมัน landing ลงมาแบบนี้กล่าวโดยสรุปนะครับว่าคอนเทรลเนี่ยไม่ใช่ไอเสียไม่ใช่สารเคมีหรือพิษภัยอะไรที่มันออกมาจากเครื่องบินแต่มันคือการควบแน่นของอากาศซึ่งแบ่งออกเป็น2ประเภทอย่างที่กล่าวไปแล้วก็กลายเป็นหยดน้ำเล็กๆอย่างที่เห็นในลักษณะเดียวกับการเกิดเมฆนั่นเองครับ และสุดท้ายของคลิปนะครับก็ขอปิดท้ายด้วยการโฆษณาหนังสือนิดนึงก็แล้วกันว่าตอนนี้นะครับท่านใดสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับคณิตศาสตร์แนะนำนะครับหนังสือภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์นะผมเขียนขึ้นมาเพื่ออธิบายเรื่องคณิตศาสตร์ให้เข้าใจง่ายถึงที่มาที่ไปต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำไมมุมในวงกลมมี360องศาทำไมต้องเรียนแคลคูลัสอะไรพวกนี้นะฮะลองซื้อหาอ่านกันได้ที่Line Shopping นะครับลองกดเข้าไปสั่งตรงนั้นได้เลยหรือ Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff นะครับก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปอีกทางนึงก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ